สวัสดีครับ วันนี้ก็ เอ่อสิบห้า สิบห้าเมษายนนะครับ เนี่ยครับ อ่ะสิบห้าเมษายนนำเสนอ Gear Gear ทู Samsung Galaxy Gear ทู ตัวนี้มาอุปกรณ์ครบยกกล่อง อ่า สภาพนี่เต็มร้อย ก็เนี่ยที่ชาร์จมากระถุงเลย ใส่ชาร์จสวยวิ้งยังขาวอยู่คู่มือครบ เนี่ยครับ อุปกรณ์กล่องอะไรมาครบหมด ไอ้พลาสติกที่อยู่กับกล่องยังยังอยู่นะครับ ที่แปะตัวมา ส่วนตัวเครื่อง นี่ข้างหลังก็ยังอยู่ สภาพที่ผมดูคร่าวๆเนี่ย ตัวเนี้ยผม ผมว่า work มากสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ติดสติ๊กเกอร์กันรอยมาละ สภาพแทบมือหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆ อ่าเดี๋ยวผมพยายามพลิกให้ดูหลายๆมุมนะ ปุ่มอะไรยังแน่นอยู่ยังโออยู่ ก็ ราคาผมแจ้งไปตรงนี้แล้วกัน ที่ เอ่อห้าพันห้าร้อยบาทแล้วกัน ใครสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรครับ รับประกันความสวยครับผม โอเคสวัสดีครับ